สวัสดีค่ะนักเรียน คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สี่นะคะของสัปดาห์นี้ นักเรียนหยิบหนังสือเล่มแบบฝึกหัดนะคะ เล่มปกสีชมพูขึ้นมาเลยนะคะ แล้วนักเรียนก็เปิด หน้าที่เจ็ดนะคะ หน้าเจ็ดนี้ จะเป็นกิจกรรมที่ห้านะคะ ครูจะให้นักเรียนอ่านเสริม เรื่องต้อมปวดฟันนะคะ ให้นักเรียนอ่านในกรอบ นะสี่เหลี่ยมสีเขียว นักเรียนอ่านเนื้อเรื่องนะคะ แล้วก็ตอบคำถาม เพียงสามข้อเท่านั้นนะคะ นะ คำถามสามข้อนั้นเดี๋ยวครูจะ เขียน คำคำถามไปให้ แล้วให้นักเรียนตอบ นะคะ โดยทำลงในสมุดแบบฝึกหัดภาษาไทยของนักเรียนนะคะ นะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะก็มีงานแค่นี้นะคะ ขอให้นักเรียนอ่านแล้วจับใจความสำคัญของเรื่องให้ได้ อันนี้เป็นบทอ่าอ่านเสริม แล้วก็มีประโยชน์ต่อนักเรียนด้วยนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ก็มีแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ต้อมปวดฟัน ต้อมชอบกินลูกอมทุกๆวันหลังจากโรงเรียนเลิก ต้อมจะวิ่งไปซื้อลูกอมกินครั้งละมากๆ วันหนึ่ง ขณะที่ต้อมกำลังเพลิดเพลินกับการอมลูกอม ต้อมรู้สึกปวดฟันจี๊ดขึ้นมาทันที ต้อมปวดฟันจนร้องไห้ คุณแม่จึงพาต้อมไปหาหมอฟัน ต้อมกลัวหมอฟันมาก เมื่อต้อมเข้าไปในห้องตรวจฟัน ตอนแรกต้อมตัวสั่นด้วยความกลัว แต่คุณหมอใจดี ชวนพูดคุยจนต้อมหายกลัว คุณหมอบอกว่าต้อมไม่ควรกินลูกอมมาก กินมาก ฟันจะผุและปวดฟัน แต่ถ้าจะกินบ้างก็ต้องดื่มน้ำตาม แล้วแปรงฟัน หรือบ้วนปากหลังจากกินลูกอมทุกครั้ง ต้อมขอบคุณคุณหมอแล้วเดินกลับบ้านกับคุณแม่อย่างมีความสุข